เย้ สวัสดีทุกคน ตอนนี้พวกเราอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ซึ่งวันนี้เรามาพักกันที่พักบ้างแคมปิ้ง ซึ่งมันอยู่ที่บ้านรักไทยนะ แล้วก็บ้านที่เราจองสวยมาก ชื่อ The White เดี๋ยวจะพาไปดูกัน
ใช่
ซึ่งอันนี้
คือตอนเนี้ยไม่มีใครเลยอะแบบว่า
<laughs> โล่งมาก จริงๆที่เนี่ยเหมือนแบบว่ามันสามารถกางเต็นท์ได้
ใช่ ให้ดูกางเต็นท์
เขาจะมีแบบกางเต็นท์ แล้วก็มีที่มันเป็นเหมือนแบบบ้านเต็นท์อะ
ใช่ ก็ใน Google Map เขาก็จะแบบเหมือนมีคน complain เรื่องเสียงหน่อยเนาะว่าแบบแคมป์ถ้าเสียงดังมันก็อาจจะแบบเออ
เหมาะกับการปาร์ตี้นิดๆ เออ อะไรอย่างนี้
ถ้าใครมาโดนจังหวะไม่ดีก็อาจจะ
เจอแก๊งปาร์ตี้หน่อยๆ
ซวยไป ใช่ใช่
นี่คือบ้านของเราค่ะคือ
นี่ เขาก็บอกว่าให้เอารถมาจอด
หน้าบ้าน
ถึงที่อ่ะถึงที่
เออ หลังบ้านได้เลย
ถึงที่
แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปก็คือเซอร์ไพรส์มาก
ใช่ เมื่อกี้แอบเปิดดูไปแล้วโหมีคือแบบเหมือนอันเนี้ยแบบใหม่มากอะ
เขาเพิ่งสร้างเสร็จ
หลังเดียวด้วย
ใช่ เป็นหลังเดียวที่เพิ่งสร้างเสร็จ คือบ้านหลังอื่นเนี่ยมันก็
มีบ้านเนาะแต่ว่าคนละสไตล์
คนละสไตล์ แล้วก็มาดูกันสมชื่อบ้านเดอะไวท์นะคะ สีขาวจั๊วะ ว้าว
เวฟ นี่ดูมุมซะก่อนดูวิวซะก่อน
ว้าว
ร้อนมากปิดประตูก่อน
<laughs> ก็ ของสิ่งอำนวยความสะดวกครบนะคะ ก็คือแบบว่ามีแอร์
ใช่ มีแอร์เนาะ
เตียงนอน แล้วก็
มีเตียง
ห้องน้ำครบครันนะเป็นห้องน้ำในตัว
ปกติแล้วเปิดดูห้องน้ำก็ได้ห้องน้
เออ ห้องน้ำในตัวครบครัน
ำนี่ห้องน้ำก็จะปกติเลยก็
โทนขาวสไตล์มินิมอล
ใช่ก็ใครก็สูงก็ระวังหัวหน่อย
<laughs> เป็นฝักบัวมี
อาจจะมีมีหม่งกันบ้างแหละ
ใช่
นี่ชอบแบบเขาจัดให้สวยมากเลยแบบผ้าเพื่อชุด
สวยงาม มีชุดด้วย
ชุดคู่อาบน้ำรองเท้าชุดแบบกาแฟกาแฟ
ดริปกาแฟได้นะจ๊ะตอนเช้าใสๆ
เอ อ ให้แบบไฟชงไฟแช็กที่เปิดขวดด้วยอ่ะ
ใช่ แล้วก็พร้อมถ่ายรูป
พร้อมถ่ายรูปแบบมีมุม
อลังการมากเลยอ่ะ
ที่ชงทิชชู่ พรมโอ้โหนี่
พร้อม และนี่คือมุมไฮไลท์ของบ้านหลังนี้
อันนี้คือไฮไลท์ที่เด็ดโอ้โหโคตรฟินอ่ะ
<laughs> แบบทุกที่มีอ่างอาบน้ำจริงๆอะ
เออตรงนี้ดูอ่าง
ก็คือพร้อมถ่ายรูปนะคะ ใครอยากได้คอนเทนต์ในการถ่าย่รูป
ใช
แล้วดูวิวจ้า วิวคือแบบ คุ้มมาก
อลังการงานสร้าง
อลังการมาก แบบ มองได้แบบไม่เบื่อเลยอะจริงๆ ที่ถ้าโชคดีตอนเช้าได้เจอหมอกก็จะดีมากเลยเนาะ
อ๋อเพราะพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้ด้วยเนาะเพราะว่าแดดตกหลังเราเนาะตอนนี้สี่โมง่เย็นนี่พระอาทิตย์ก็น่าจะขึ้นประมาณ
ใช จะขึ้นฝั่งนี้
ฝั่งนี้เลยป่ะเต็มตรงนี้เลย
หืม สูดเข้าไป
โอ้ยนั่งตรงนี้ก็เสียวแล้วอะ
<laughs> แถมวันนี้ตอนเย็นเขาจะมีเสิร์ฟหมูกระทะด้วยนะคะ
น่ากลัวจัง ก็เดี๋ยวรอดูเนาะว่าแบบหมูกระทะเป็นไง
ใช่
แต่คือแค่ตรงนี้ก็คือนั่งดูวิวตรงนี้ทั้งคืนก็คือแบบฟินแล้วอะ
ฟินมาก
แต่เหมือนจะมียุงเยอะอยู่ปะเมื่อกี้โดนยุง
มันเป็นป่าแล้วเป็นช่วงหน้าฝนก็เดี๋ยวอาจจะต้องทายากันยุงนิดนึง
เออ ก็อาจจะมียุงเยอะหน่อยเนาะ ใช่ใช่ ก็คืออาบน้ำแช่ตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ดูวิว
<laughs> ฟินแน่นอน
แต่ก็มุมมันก็ดีอยู่นะ ไม่มีใครรอบข้างเลยอะ คือเหมือนมุมอันนี้มันที่พักมันเขาเรียกว่าอะไรนะ
มันเป็นมุมใหม่มากแล้วมันแยกออกมา
มุมมุมแยกสุดเลยใช่เนี่ย ตรงเนี้ยเหมือนเราเขาเรียกว่าอะไรเรานำสุด
ยื่นออกมาสุด
เลย ยื่นยื่นไปไกลสุดเลยเนาะ
ใช่
ตรงนู้นมันก็จะเป็นเหมือนพวกแบบ บาร์เบอร์อะไรเงี้ย
เป็นที่กินข้าวส่วนกลางอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็ถัดไปจะเป็นบ้านบ้านพักเหมือนกันใช่
บ้านบ้านอีกโซนหนึ่ง
แต่ของเราอันนี้ที่ใหม่
ใช่ เดี๋ยวรอไปดูหมูกระทะแล้วกันเนาะ
<laughs>
ว่าเย็นนี้จะเป็นไง กับวิวตอนเช้า
ใช่ว่าจะเป็นยังไง
ถ้าถ้าเราตื่นด้วยความสำเร็จในการตื่นมาแบบขยันถ่ายเนาะใช่
ดูพระอาทิตย์ขึ้น
ถ้าไม่ขยันก็คลิปนี้ก็อาจจะจบที่หมูกระทะแทน
<laughs>
<laughs> โอเค
ถึงแล้ววะ ถึงแล้วหนู ไม่รู้มันเริ่มสั่นปวดแล้ว เอาไล่เลยพี่หนูไล่ว่าใกล้ๆจะไล่